สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะฮะสำหรับในที่ในช่องนะครับเนาะผู้ที่จะโชคดีนะฮะถูกหวยลาวนะในวันจันทร์นะครับ ก็มาดูในสูตรวันจันทร์นะครับ สูตรนี้ใช้ได้เฉพาะในวันจันทร์นะครับ ก็เข้ามานี่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13 จันทร์ติดๆเลยนะฮะที่ยังไม่หลุดเลยในสูตรนี้นะฮะสูตรจะเป็นยังไงนะฮะจะจับจะคำนวณยังไงมาดูกันแล้วกันนะก่อนจะไปรับชมคลิปยังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วย ก็ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นชอบก็นำไปซื้อไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับเนาะเข้ามาตั้งแต่วันจันทร์ที่ 17 กันแล้วตั้งแต่เดือนกุมภาเลยนะฮะก็คือจะไปเอาในวันจันทร์ก่อนหน้ามานะครับจันทร์ที่ 10นะครับจันทร์ที่ 10 นี้ก็จะเป็นในที่ใน58 8 7 7 4นะฮะเอาจานก่อนหน้ามานะครับก็คือจะเป็นหลักหมื่นกับหลักพันแล้วก็หลักหน่วย 3 หลักนี้จับบวกกันได้เท่าไหร่นะครับก็จะจับไปเพิ่มแต้มลดแต้มนะครับในตรงนี้นะก็จะเป็นในที่8บวกกับ8นะครับ8บวกกับ8เป็น16นะ6บวกกับ4ก็จะเป็น0นะครับในที่ในตรงนี้ก็จะเพิ่มแต้มไปนะฮะแล้วก็ลดแต้มนะเป็น901นะครับจานถัดมามีไหม901นะครับก็ผลที่ออกก็เป็นที่ใน4 2 4 1นะครับแล้วก็7 6นะครับก็มาในที่ใน1นะครับเนาะ นี่แหละง่ายๆแบบนี้เลยนะถัดมาก็เหมือนกันนะครับ4บวกกันกับ6เป็น0บวกกับ2ได้2เพิ่มแต้มลดแต้ม นะครับก็เป็นในที่ใน1 2 3นะครับจันถัดมา24นะออกไปที่ใน9 9 4 5แล้วก็ในที่ใน28นะฮะก็มาใน2นะครับเนาะเนี่ย ง่ายๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวมาวิเคราะห์ให้อีกนะพอจะจับเลขไหนได้บ้างนะครับเนาะ9บวกกันกับ4เป็น13 3บวกกันกับ8เป็น11เพิ่มแต้มลดแต้มนะครับเนาะถัดมาวันที่3เนี่ยออกไปที่ใน0 5 0 4แล้วก็1 1เนี่ยก็มาในที่ใน1นะครับมาบนนะถัดไปนะครับ5บวกกันกับ0ได้5 5บวกกับ1เป็น6เพิ่มแต้มแล้วก็ลดแต้มนะครับ5 6 7นะจันทร์ที่17นะครับออกไปนี่ก็จะเป็นในที่ได้2 5 5 4นะครับแล้วก็8 0นะก็มาในที่ใน5นะครับถัดไปนะครับเนาะ5บวก5เป็น10บวกกับ0ได้0นะครับเพิ่มแต้มลดแต้มนะครับเนาะถัดมานะฮะผลที่ออกก็จะเป็นในที่ใน0 1 8 4นะครับแล้วก็5 9นะครับเนาะก็มาในที่ใน9นะครับเนาะที่มันเหมือนกันล่าสุด นี่นะครับนี่เดี๋ยวมาวิเคราะห์ให้อีกนะครับถัดไปนะครับ1บวกกันกับ9ก็จะเป็น0นะตรงนี้เป็น8นะครับก็จะได้7 8 9นะเพิ่มแต้มลดแต้มนะครับถัดมานะครับผลที่ออกในงวดถัดมาก็จะเป็นจันทร์ที่31นะฮะออกไปที่ใน5 5 5 6 6แล้วก็4 7นะก็มาในที่ใน7นะครับมาในที่ใน7เนาะนะฮะถัดไปนะฮะเหมือนเดิม5บวกกันกับ6เป็น11 1 1บวกกับ7ก็จะเป็น8นะครับ7 8 9นะถัดมานะฮะจันทร์ที่7นะมาเมษาแล้วนะครับก็จะออกไปที่ใน5 2 8 1นะครับแล้วก็5 9นะก็มาในที่ในทั้ง8นะ8กับ9เลยเนาะนะฮะถัดไปนะครับ2บวกกับ8เป็น0บวกกับ9นะครับในตรงนี้ก็จะได้ในที่ใน9เพิ่มแต้ม ลดแต้มนะครับเป็น890นะจันทร์ที่21นะครับเมษานี่ออกไปนะฮะก็จะเป็นในที่ใน95 2 4 9 9นะครับมา9นะครับมา9ต่อเนื่องเลยเนาะสำหรับในวันจันทร์นะครับเนาะถัดไปนะครับก็จะนำในที่ในหลักหมื่นกับหลักพันจันทร์ก่อนหน้า5บวกกันกับ2เป็น7 7บวกกันกับ9นะครับ7บวก9เป็น16เนาะเพิ่มแต้ม ลดแต้มเป็น5 6 7นะครับผลในงวดถัดมานะครับก็ออกไปนี่ก็จะเป็นนะฮะในที่21แล้วก็28นะครับก็จะเป็นในที่ใน4 4 6 07แล้วก็02นะครับก็มาในที่ใน7นะครับเนี่ยยังไม่หลุดเลยนะครับเนาะไปต่อนะฮะ6บวกกันกับ0ได้6 6บวกกับ2เป็น8นะครับเพิ่มแต้มไปเป็น9ลดแต้มมาเป็น7นะครับ7 8 9นะครับ ดันถัดมานะครับเริ่มต้นเดือนใหม่ที่5พฤษภานะครับออกไปที่ได้8 1 6 2แล้วก็7 9นะครับก็มาในที่ได้7นะมาทั้ง7ทั้ง9เลยนะครับไปกันต่อนะฮะ1บวกกันกับ6เป็น7 7บวกกันกับ9นะครับเป็น16นะครับเพิ่มแต้มไปแล้วก็ลดแต้มเป็น5 6 7กับผลที่ออกนะฮะถัดมานะครับก็จะเป็นในที่ใน3 3 6 2 5 3 2นะครับเนาะอ่ะก็มาในที่ใน5เนี่ยยังไม่หลุดเลยนะครับไปกันต่อใน5บวกกับ2เป็น8บวกกันกับ2เป็น0 9 0 1นะเพิ่มแต้มลดแต้มนะครับจันทร์ที่19นะครับออกไปที่ใน5 6 4 0 9 1มา0มา9มา1มาครบทุกตัวเลยนะฮะในจันทร์นี้แล้วก็จันทร์ที่26นะครับเนาะ6บวกกันกับ4เป็น0นะฮะก็เป็น1นะครับเพิ่มแต้ม ลดแต้ม0 1 2นะฮะจันทร์ที่26นะครับออกไปที่ใน6 6 8 2 1นะครับแล้วก็4 6มา1มา2นะครับครั้งก่อนมา9 0 1รอบนี้มา1มา2นะครับเนาะมีแต่เลขต่ำๆเนาะ1 2 1 2เลยหลังๆนี้นะครับนี่ตั้งแต่จันทร์นี้แล้วเนาะถ้าติด1 2 1 2นะครับ1 2ไว้นี่ก็ นะหลายงวดแล้วนะ1 2ล่าสุด ถ้าเป็นสูตรนี้นะครับ8บวกกันกับ2นะฮะเป็น0นะบวกกับ6ก็เป็น6เพิ่มแต้มลดแต้มนะครับก็จะได้ที่ใน5 6 7นะครับ ย้อนไปดูในงวดที่ให้มา5 6 7เนาะ จันทร์ที่ให้มา5 6 7อันนี้มา5 4 5 4 7 0 5 4 7 0 5 2เนาะมีแต่เลขคู่ทั้งนั้นเลยนะครับเนาะ มีแต่เลขคู่ทั้งนั้นเลยนะ มา5 4 0 7 2 5เนาะ เนี่ยมาเลขคู่ทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย ตัวที่มันเหมือนกันนะครับที่มันผ่านมานะครับหรือว่า5 6 7จะคู่กันกับเลขคู่5 2 5 4ไปแล้วเนาะ นะครับ ก็จะเป็นในที่ใน5ที่มันยังไม่ออกเนาะ50 58นะครับที่เป็นเลขคู่เนาะ2 4 6 5 6โอเคนะในชุด5นะครับ3คู่นี้ส่วน6นะฮะแต่6มันยังไม่มาเลยเนาะมีแต่7 7 0นะครับนะ7 7ถ้า7ถ้า6 6มาก่อนเนาะ6ก็ตั้งแต่6 0 6 2 6 4 6 6แล้วก็6 8นะครับ ถ้า7จะมานะครับก็จะเป็นในที่ใน7 7 0ไปแล้วเนาะก็จะเป็นในที่ใน7 2 7 4 7 6แล้วก็7 8นะครับนี่ ซื้อไปนะเด่น5เด่น6หรือเด่น7นะฮะก็ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับบางทีหวยออกมานี่ก็อาจจะไม่มีนะฮะ5 6 7ก็ได้นะครับเนาะและนี่ก็จะเป็นนะครับสำหรับในที่ในแนวทางนะครับของในนะครับหวยนะฮะสถิตินะที่ออกในวันจันทร์นะก็ลองนำไปพิจารณากันดูแล้วกันนะครับเนาะนี่แหละนะสูตรหวยวันจันทร์นะครับสูตรนี้นะฮะเป็นสูตรจันทร์2 สูตรวันจันทร์2มยนะครับเนาะ2มิยอนะฮะสูตรนี้ก็ขอให้ถูกอีกเข้าอีกโชคดีกันอีกแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีแล้วกันนะครับเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ